นะมะ โอม มหาเดียเปียอิ นะมะ โอม นะมะสุริยาย โอม นะมะจันทายะ โอม นะมะอังกาลายะ โอม นะมะพุทธายะ โอม สนิสลายะ นะมะ โอมพฤสปเต นะมะ โอม ลาหเว นะมะ โอม สุกายะ นะมะ โอม นะโม นะมะเกตเว สิทธิ สวาหะ โอม พระภูมิ พระธรณี กุมภาลี ตังปยะ ปริวาลา เอหิสัทธายะ อาคาชันตุ ปริปุญชันตุ สวาหายะ สิทธิ สุวัติ โอม นะมะศิวาย ขอความสุข ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง จงบังเกิด แด่โรงงาน น้ำตาลทิพย์สุโขทัย อำเภอศรีสัชนาลัย บ้านตึกใช่ไหม ขอให้กิจการ
เชิญนั่งเข้าที่ได้เลยนะครับ
เหลือกี่วัน
ภักดีและครอบครัว ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาร่วมในพิธีวางศิลาฤกษ์ในงานน้ำตาลใน โรงงานน้ำตาลทิพย์สุโขทัยในวันนี้ โครงการก่อสร้างโรงงานน้ำตาลทิพย์สุโขทัยตั้งอยู่บนพื้นที่ทั้งหมดกว่า สองพัน ไร่ ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านตึกและตำบลดงคู่ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย โดยได้รับใบอนุญาตกำลังการผลิตที่ สามหมื่นหกพัน ตันอ้อยต่อวัน ซึ่งระยะแรกจะก่อสร้าง ที่มีกำลังผลิตที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ตันอ้อยต่อวัน ควบคู่กับการก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังชีวมวล ซึ่งเป็นพลังงาน สะอาดช่วยลดภาระภาวะโลกร้อน ขนาดกำลังการผลิตที่ สามสิบหก เมกะวัตต์ โครงการโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้านี้คาดการณ์ว่าจะแล้วเสร็จเริ่มเปิดหีบอ้อยได้ประมาณต้นเดือนธันวาคม สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบสี่ การลงทุนก่อสร้างโรงงานน้ำตาลและโรงไฟฟ้าพลังชีวมวล ที่จังหวัดสุโขทัยนี้รวมเป็นเงินลงทุนระยะแรกประมาณ ห้าพัน ล้านบาท ซึ่งจะทำให้มีเงินสะพัดในท้องถิ่นปีละไม่น้อยกว่า สามพัน ล้านบาท อันจะนำความเจริญมาสู่ท้องถิ่นเพิ่มขึ้นต่อไป บริษัทมีนโยบายและมีความมุ่งมั่น ที่จะส่งเสริมชาวไร่อ้อย อย่างต่อเนื่องเพื่อพัฒนาคุณภาพและเพิ่มผลผลิตอ้อย และเพื่อช่วยประหยัดค่าขนส่งให้แก่ชาวไร่อ้อย ทั้งนี้เพื่อให้ชาวไร่อ้อยมีรายได้ที่ดี และคุณภาพชีวิตคุณภาพที่ดีขึ้น ขณะเดียวกัน บริษัทถือเป็นพันธกิจหลักในการรับผิดชอบต่อสังคม โดยจะใส่ใจให้ความสำคัญกับ การรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับชุมชน ความสำเร็จของโครงการนี้ จะสำเร็จได้ต้องได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ร่วมกันของเกษตรกรชุมชน และเศรษฐกิจของชาติโดยรวมสืบไป ซึ่งบริษัทหวังว่า จะได้รับ การสนับสนุน และร่วมมือที่ดีจากทุกภาคส่วน จึงขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงไว้ณที่นี้ ในวาระนี้กระผมขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงสำหรับท่านผู้ที่มีท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ที่กรุณาสละเวลาอันมีค่ามาเป็นเกียรติในพิธีวางศิลาฤกษ์ในวันนี้ และในลำดับต่อไป กระผม ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ท่านจักรินทร์เปลี่ยนวงศ์ ท่านประธานบริษัท คุณเจริญและคุณหญิงวรรณาสิริวัฒนภักดี ร่วมประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่โครงการ ครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณเจริญนะคุณเจริญเดี๋ยวใช่เดี๋ยวเจิมก่อนแล้วค่อยอธิษฐาน เดี๋ยว เต่าสั่นนั่นแหละ หนึ่งสอง จะเป็นเจรลึกนะเกี่ยวกับพระท่านเจิมแล้วนะ
อ๋อค่ะ
อ่า
แผ่นเจิมแล้วค่ะ ค่ะเจิม
เดี๋ยวสัญญาณอะไรอย่างเกิดขึ้น เดี๋ยวท่านอธิษฐานเนี่ย อธิษฐานขอให้การโรงงานของน้ำตาลทิพย์เนี่ยประสบผลสำเร็จ ไม่เป็นไร ได้เวลาอยู่แล้ว เจ็ดนาที
เสียว
กี่นาทีครับ
กากาว
<laughs> คุณไปหน่อยเขาเลยเขาว่าลูกน้องแม่ว่าเขาจะหายปะเนี่ย หายไปอยู่ธนาโกไง เออ ใกล้ๆเลยนะ อืม
เหลืออีกสามสิบวิครับ สี่สิบครับ ห้าสิบวิเหลืออีกสิบวิครับ ครับสิบเก้าแล้วครับผม